สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English นะคะ มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนข้อสอบ TOEIC ในชุดที่ 9 แล้วนะคะ เรามีทั้งหมด 10 ชุดเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันนะคะ ก็ย้อนไปดูในชุดที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะทำทั้งหมด 10 ชุดวันนี้ถึงชุดที่ 9 แล้วนะคะ ก็หวังว่าหลายๆคนนะคะจะได้ประโยชน์จากการดูวิดีโอของครูพิมพ์นะคะ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยครูพิมพ์ก็คืออธิบายนะคะ แล้วก็แปลให้ฟังทุกข้อเลยด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูนะคะ เรามาดูข้อสอบชุดที่ 9 กันดีกว่านะคะ ข้อสอบชุดที่ 9 นี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 นี้นะคะเขาบอกว่า We paid the painters a lot of money. They did a terrible job นะคะ แปลว่าจุดๆๆเราจ่ายคนทาสีเนี่ยเป็นเงินจำนวนมากเลย แต่ว่าพวกเขาก็ทำงานได้แย่ แสดงว่ามันมีการขัดแย้งกันระหว่างประโยคหน้าตรงนี้นะคะ กับประโยคหลังนะคะ ทีนี้เราจะใส่คำเชื่อมตัวใดนะคะ ข้อ 1 because แปลว่าเพราะว่า since แปลว่าตั้งแต่ although แปลว่าแม้ว่า despite แปลว่าแม้ว่าหรือทั้งทั้งที่นะคะ ทีนี้คำว่า because กับคำว่า since เนี่ย ถ้าไปเติมความหมายมันก็จะไม่ค่อยถูกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันแปลว่าเพราะว่ากับตั้งแต่ จะมีแต่ข้อ C กับข้อ D เท่านั้นค่ะที่จะแปลว่าแม้ว่าหรือทั้งทั้งที่นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะความแตกต่างระหว่าง although กับ despite นะคะ although ตัวนี้นะคะ แปลว่าแม้ว่าจะเชื่อมประโยค 2 ประโยคเข้าด้วยกันนะคะ ส่วนคำว่า despite ตัวนี้นะคะ แปลว่าแม้ว่าหรือทั้งทั้งที่ แต่ despite ตัวนี้นะคะ จะต้องตามด้วยคำนามค่ะ หรือ verb เติม ing นะคะ แต่ทีนี้ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นประโยคค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เขาบอกว่า after his contract จุดๆๆนะคะ he will have to look for a new job แปลว่าหลังจากที่สัญญาของเขานั้นหมดอายุหรือเปล่านะคะ เขาก็เลยต้องมองหางานใหม่นะคะ มีคำว่า expires แปลว่าหมดอายุนะคะ มีคำว่า expect แปลว่าคาดหวัง มีคำว่า expose แปลว่าเปิดเผยออกมา มีคำว่า expand แปลว่าแผ่ขยายนะคะ เพราะฉะนั้นความหมายที่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องเป็นข้อ A นั่นเองนะคะ After his contract expire, he will have to look for a new job นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อ A นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ 3 นะคะเขาบอกว่า I จุดจุด eat at expensive restaurant because I don't have a lot of extra money แปลว่าฉันนั้นจุดจุดจุดกินข้าวที่ร้านอาหารแพงๆ เพราะว่าฉันน่ะไม่มีเงินเยอะหรอกนะ ทีนี้คำว่าไม่มีเงินเยอะก็แสดงว่าจะต้องไม่สามารถกินได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ตัวนี้จะใช้อะไรดีนะคะ always แปลว่าเสมอหรือตลอดเวลานะคะ often แปลว่าบ่อยๆ usually แปลว่าโดยปกติแล้ว seldom แปลว่าแทบจะไม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินไม่ได้ก็แสดงว่าไม่ค่อยมีตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องนานๆไปทีนะคะ นั่นก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ I seldom eat at expensive restaurant because I don't have a lot of extra money นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เขาบอกว่า The storm caused a lot of damage to the building and we had to buy new จุดๆ for many of the windows นะคะ เขาบอกว่าพายุนั้นเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายกับตึกนะคะ และพวกเราก็จะต้องซื้อกระจกใหม่นะคะสำหรับหน้าต่างมากมายนะคะ ทีนี้คำใดที่แปลว่ากระจกนะคะเราต้องดูนะคะว่าตัวใดแปลว่ากระจกนะคะ มีคำว่า glass ตัวนี้นะคะ แปลว่าแก้วหรือสิ่งที่ทำด้วยแก้วหรือกระจกนะคะ ส่วน glasses ตัวนี้จะแปลว่าแว่นตานะคะ หรือแก้วหลายใบก็ได้นะคะ ส่วนคำว่า glassy ตัวนี้นะคะ แปลว่าใสเหมือนแก้วนะคะ แล้วคำว่า gasoline ตัวนี้ไม่มีความหมายนะคะ ไม่มีใน dictionary ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 4 ตัวนี้ก็ต้องตอบข้อ A นั่นเองนะคะ The storm caused a lot of damage to the building and we had to buy new glass for many of the windows นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 เขาบอกว่า if we จุดๆ more time we would be able to do a more thorough job นะคะ ตัวนี้จะแปลว่าถ้าเราเนี่ยนะมีเวลามากกว่านี้เนี่ยเราคงจะสามารถทำงานได้ดีกว่านี้นะคะทำงานได้ละเอียดกว่านี้นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะมันเป็น if clause แบบที่ 2 ค่ะ ก็คือการสมมุติแล้วตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันนะคะ ก็คือว่าจริงๆในปัจจุบันก็คือไม่มีเวลาก็เลยทำงานแบบละเอียดไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเข้าสู่กฎของ if บวก past simple บวก subject บวก would บวก verb ช่อง 1 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 นี้ต้องตอบข้อ D นั่นเองนะคะ If we had more time we would be able to do a more thorough job นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เขาบอกว่า you should จุดๆ with your boss before committing yourself to that project นะคะเขาบอกว่าคุณน่ะควรที่จะพูดกับหัวหน้า ก่อนที่จะตกลงนะคะเอาตัวเองไปทำกับโปรเจกต์นั้นนะคะเพราะฉะนั้น should แปลว่าควรจะนะคะ ควรจะตัวนี้จะต้องตามด้วยกริยาช่องที่1นะคะ ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เพราะฉะนั้นอะไรเป็นกริยาช่องที่ 1 ที่ไม่มี will ไม่มี ing แล้วก็ไม่เปลี่ยนรูป นั่นก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ You should speak with your boss before committing yourself to that project นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ บอกว่า they expect จุดๆ before noon tomorrow นะคะ ตัวนี้นะคะ expect แปลว่าคาดหวัง ก็คือพวกเขานั้นคาดหวังที่จะมาถึงก่อนเที่ยงในวันพรุ่งนี้นะคะคำว่า expect ตัวนี้นะคะเป็นคำกริยานะคะ หากจะใช้คำกริยาอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องมี to มาคั่นนะคะคำกริยานี้นะคะจะเหมือนเสือ2ตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ จะต้องมี to เข้ามาคั่นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 7 นี้ต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ They expect to arrive before noon tomorrow ต่อไปนะคะข้อที่ 8 เขาบอกว่า this store offer a wide จุดๆ of office equipment นะคะเขาบอกว่าร้านนี้นั้นเสนอนะคะทางเลือกของอุปกรณ์ออฟฟิศนะคะมากมาย ทีนี้เราจะใช้อะไรดีนะคะ มันจะต้องดูว่าตำแหน่งตรงนี้นะคะ มันควรจะเป็นอะไร สังเกตง่ายๆค่ะ มี a ถ้ามี a แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นคำนามแน่นอน เพราะมีคำว่า wide ตัวนี้ซึ่งเป็น adjective ขยายคำนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราต้องมาดูค่ะว่าตัวใดที่เป็นคำนามนะคะ มีคำว่า select ที่แปลว่าเลือก มีคำว่า selective ที่แปลว่า ซึ่งคัดเลือกหรือซึ่งเลือกเฟ้นนะคะ มีคำว่า selection ที่เป็นคำนาม แปลว่าการคัดเลือกนะคะ มีคำว่า selecting ก็คือ select เติม ing นะคะ แปลว่ากำลังคัดเลือก เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรดีคะ ข้อ 8 ตอบข้อ C นั่นเองนะคะ The store offers a wide selection of office equipment นะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ เขาบอกว่าจุดๆ have changed the face of the modern workplace นะคะ เขาบอกว่าคอมพิวเตอร์นั้นได้เปลี่ยนหน้าตาของสถานที่ที่ทันสมัยนะคะ ทีนี้สังเกตค่ะ มีคำว่า have นะคะ มีคำว่า have changed ตัวนี้มันเป็น present perfect นะคะ ในเมื่อมันเป็น present perfect เนี่ย แสดงว่าถ้ามี have แสดงว่าคำนามที่อยู่ข้างหน้านะคะ จะต้องเป็น they ก็คือเป็นพหูพจน์นะคะ เพราะว่าพหูพจน์จะใช้กับ have นะคะ ทีนี้เราจะดูว่า เอ๊ะ ถ้ามันเป็นเอกพจน์ เราก็ตัดมันทิ้งไปได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คอมพิวเตอร์ไม่ได้เติม s ตัดทิ้ง คอมพิวเตอร์เฉยๆไม่มี s ตัดทิ้ง คอมพิวเตอร์ไม่มี s ตัดทิ้งค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 9 ตอบได้ข้อเดียวเลยก็คือข้อ A นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 10 ค่ะ เขาบอกว่า the train จุดจุด Chicago leave at 4 a.m. แปลว่า the train นะคะที่ไปชิคาโกนั้นออกตอนตี 4เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ารถไฟที่ไปสู่เมืองชิคาโกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 10 ตัวนี้ต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ The train to Chicago leave at 4 a.m. ต่อไปข้อที่ 11 ค่ะ เขาบอกว่า this car is จุดจุด cheap nor reliable แปลว่ารถคันนี้นั้นนะคะ ไม่ถูกแล้วก็ไม่สามารถไว้ใจได้นะคะ เพราะว่าคำว่า nor ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้กับ neither nor เท่านั้นค่ะ เพราะว่า neither nor แปลว่าไม่ทั้งคู่นะคะ The car is อะไรคะ neither cheap nor reliable นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 11 ก็เลยต้องตอบข้อ D นั่นเองนะคะ This car is neither cheap nor reliable ต่อไปข้อที่ 12 ค่ะ เขาบอกว่า this photocopier is expensive but it is จุดๆ than the other one เขาบอกว่าเครื่องถ่ายเอกสารเนี้ยนะมันแพง แต่มันก็ทนทานกว่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้คำว่าทนทานนะคะ เราจะใช้ most durable more durable หรือว่า durably หรือว่า durable นะคะ ทีนี้ดูดีๆนะคะ ถ้ามันเป็น most ขั้นสูงสุดไม่ใช่แน่เพราะนี่เป็น than ตัดทิ้งนะคะ more durable ทนทานกว่าอ่ะเก็บไว้ก่อนนะคะ durably ตัวนี้มันเป็นadjective แปลว่าอย่างทนทาน เป็น adjective ไม่น่าได้นะคะ เพราะว่ามันเทียบกันถึงความอดทน ความทนทานมันเป็น adjective ค่ะ เพราะนั้นตัวนี้ก็ไม่ใช่ ส่วนข้อ D นะคะ durable ตัวนี้นะคะ เป็น adjective ก็ใช่ค่ะ แต่มันไม่มีการเปรียบเทียบ เพราะว่ามันมีคำว่า than ตัวนี้มันต้องมีการเปรียบเทียบ นี่มันไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องตอบข้อ B นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 13 ค่ะนะคะ ข้อที่ 13 เขาบอกว่า this paper in the closet next to the box of envelopes นะคะ เขาบอกว่ากระดาษที่อยู่ในตู้นะคะ อยู่ข้างๆกล่องซองจดหมายนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อะไรดีนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของการบอกเป็นคำสั่ง คำสั่งเราก็ต้องใช้คำกริยาขึ้นต้นโดยที่ไม่เติม ed ไม่เติม ing นะ เพราะฉะนั้น 13 ก็เลยต้องตอบข้อ A นั่นเองนะคะ ต่อไป 14 ค่ะ บอกว่า we decided not to rent that office because it was not very จุดๆๆนะคะ พวกเรานั้นตัดสินใจไม่เช่าออฟฟิศนั้น เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่เพียงพอนะคะ ก็คือไม่กว้างพอนั่นเองนะคะคำว่า space ตัวนี้เป็นคำนาม แปลว่าที่ว่างคำว่า space ตัวนี้เติม ed เป็นคำกริยา แปลว่าเว้นระยะคำว่า spacious ตัวนี้เป็นคำ adjective แปลว่ากว้างใหญ่ มีแล้วก็ข้อ D spaciousness ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าความกว้างขวางนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรคะ หลัง verb to be นะคะ แสดงว่าเรากำลังต้องการ adjective นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 14 ก็เลยต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ We decided not to rent that office because it was not very spacious นะคะ อย่าลืมนะคะ space ตัวนี้แปลว่าที่ว่าง space เติม ed เป็นกริยาแปลว่าเว้นระยะ spacious ตัวนี้เป็น adjective แปลว่ากว้างใหญ่นะคะ แล้วก็ spaciousness เป็นคำนามแปลว่าความกว้างขวางนะคะ เพราะนั้นมันต้องใช้ adjective นะคะ ต่อไปคำที่ข้อที่ 15 ค่ะ เขาบอกว่า We realized that nobody had been จุดๆ the checkbook นะคะเขาบอกว่าเราตระหนักว่าไม่มีใครนะคะได้ เอาสมุดธนาคารไป balance ก็คือว่าไปอัปเดตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้อะไรนะคะ had been นะคะ ถ้า had บวก been แสดงว่ามันต้องตามด้วย verb ช่อง 3 แน่นอน นะคะ หรือเปล่า ลองคิดดูดีๆ หรือว่าจะตามด้วย verb เติม ing ก็ได้นะคะ เป็น past perfect con ก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราดูนะคะ We realized that nobody had been นะคะ อันนี้ balance เฉยๆ balance เติม s balance เติม ed แล้วก็ balancing นะคะ ข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ We realized that nobody had been balancing the checkbook นะคะ เราเนี่ยตระหนักว่าไม่มีใครนะคะที่นำ checkbook ไปอัปเดตนะคะ ต้องเป็นข้อ D นะคะ ข้ออื่นไม่ได้ เพราะว่าถ้าเป็น balance เติม ed นี่แปลว่าถูกทำให้ balance นะคะ เราไม่ใช้ถูกทำให้ balance เพราะว่าประธานเป็นคนตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ถูก จะมา been แล้วบวก verb ช่อง 1 เติม es ก็ไม่ได้ had been แล้วมาบวก verb ช่อง 1 balance เฉยๆก็ไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ถูกต้องที่สุดก็คือจะต้องเป็นในรูปแบบของ past continuous tense นั่นก็คือ balancing มันก็เลยต้องกลายเป็น had been บวก verb เติม ing ซึ่งเป็นรูปแบบของ past perfect continuous นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 16 นะคะ เขาบอกว่า of all the people who apply for the position Mr. Sato is the ในบรรดาผู้ที่สมัครตำแหน่งนี้เนี่ย Mr. Sato นั้นเป็นคนที่มีคุณสมบัติมากที่สุดนะคะ ทำไมเราถึงใช้คำว่ามากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมีคำว่า the นะคะ ถ้ามีคำว่า the แสดงว่ามันกำลังจะเป็นขั้นสูงสุดนะคะ เพราะฉะนั้น more ตัวนี้ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าเป็นขั้นกว่านะคะ qualification the qualification ไม่ได้ เพราะว่าเขาต้องการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดอันนี้ก็ไม่ได้ นะคะ is the qualify ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะ qualify ตัวนี้เป็น adjective สามารถขยายคำนามได้ก็ไม่ใช่ เพราะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ C นั่นเองนะคะ Of all the people who apply for the position, Mr. Sato is the most qualified นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ ใช้ the most แล้วก็ตามด้วย adjective นั่นเองนะคะ เพราะนั้นเราต้องดูดีๆว่าเอ้ยในประโยคมันเป็นลักษณะของการเปรียบเทียบขั้นกว่า หรือว่าการเปรียบเทียบขั้นสูงสุด ถ้ามันมี the มาก็ต้องโต้งเลยว่าต้องเป็นขั้นสูงสุดแน่นอน แต่ถ้ามันมี than มาก็แสดงว่ามันจะต้องเป็นขั้นกว่านั่นเองนะคะ ก็ต้องดูดีๆเนาะ ต่อไปข้อที่ 17 เขาบอกว่า prices are expected to จุดๆ before the end of the year แปลว่าราคานั้นนะคะถูกคาดหวังให้จุดๆๆก่อนปลายปีนี้ เราจะบอกว่าราคานั้นถูกคาดหวังให้สูงขึ้นก่อนปลายปีนี้นะคะ up ตัวนี้แปลว่าขึ้นเป็น preposition rise ตัวนี้เป็นคำกริยาแปลว่าสูงขึ้นหรือทำให้เพิ่มขึ้น raise ตัวนี้แปลว่ายกมือขึ้นหรือชูขึ้นนะคะ growth ตัวนี้เป็นคำนามแปลว่าการเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นคาดหวังให้สูงขึ้นต้องใช้ข้อ B นั่นเองนะคะ Prices are expected to rise before the end of the year นะคะ ต่อไปข้อที่ 18 ค่ะ เขาบอกว่า We hire an accountant to จุดๆ the company's financial records นะคะ เรานั้นจ้างคนทำบัญชีมาเพื่อที่จะ audit นะคะ ก็คือตรวจสอบบัญชีของบริษัทนะคะ ทางด้านของการเงินนะคะ มีคำว่า audit ตัวนี้เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าตรวจสอบบัญชี มีคำว่า audition เป็นคำนามนะคะ แปลว่าการได้ยินการทดลองฟังหรือการทดลองแสดงนะคะ auditory ตัวนี้เป็นคำ adjective นะคะ แปลว่าเกี่ยวกับโสตประสาทนะคะ auditorium ตัวนี้เป็นคำนาม แปลว่า หอประชุม ห้องประชุม หรือห้องบรรยายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจ้าง accountant มาทำอะไรคะ เราจ้าง accountant มาทำอะไรคะ คิดว่ามาทำอะไร มา audit นั่นเองนะคะ 18 ตอบข้อ A นะคะ We hire an accountant to audit the company's financial records นะคะ ต่อไปข้อที่ 19 ค่ะ We will have the building จุดจุดจุด before we sign the lease นะคะ แปลว่าพวกเรานั้นนะคะ จะให้ตึกเนี้ยถูกตรวจสอบนะคะ ก่อนที่พวกเราจะเซ็นสัญญาเช่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะมีอะไรเป๊กๆ inspect อะไรอย่างนี้นะคะ inspect ตัวนี้เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าตรวจสอบหรือสำรวจนะคะ แต่ถ้าเราเติม or เข้าไปนิดหนึ่งเนาะ สมมติเราเติม or เข้าไปนิดหนึ่งก็เป็น inspector นะคะ เป็นคนขึ้นมาทันทีนะคะ แปลว่าผู้ตรวจสอบนะคะ ส่วนข้อ B ตัวนี้ก็จะเป็น inspected เติม ed ตัวนี้เป็น inspect เติม s แล้วก็มี to inspect นะคะ ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่า have the building นะคะอันนี้เข้าสู่กฎของ causative ที่ว่า have something done นะคะก็คือว่าให้ใครทำอะไรให้นะคะเพราะนั้น have something done ตรงนี้ต้องเป็น verb ช่อง 3 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้อะไรเป็น verb ช่อง 3 มีอยู่ตัวเดียวเลย นั่นก็คือข้อ B นั่นเองนะคะ We will have the building inspected before we sign the lease นะคะ ต่อไปข้อที่ 20 ค่ะ เขาบอกว่า Miss Lee จุดๆ with us since last November นะคะ มีคำว่า since นะคะ แปลว่า Miss Lee นั้นทำงานกับพวกเรามาตั้งแต่ November คราวที่แล้วนะคะ November ล่าสุดคือมีคำว่า since แปลว่าตั้งแต่นะคะ แสดงว่ามันต้องเป็น present perfect นั่นเองนะคะ ถ้าเป็น present perfect ตัวนี้ก็ต้องเข้าสู่กฎของ has บวก verb ช่อง 3 แต่ถ้ามันไม่มี has บวก verb ช่อง 3 ก็ต้องเป็น present perfect con ก็ได้นะคะ นั่นก็คือ has been บวก verb เติม ing แล้วก็ข้อนี้มีอยู่ข้อเดียวนั่นก็คือข้อ D นั่นเองนะคะ Miss Lee has been working with us since last November นะคะ Miss Lee นั้นทำงานให้กับเรามาตั้งแต่ November ที่แล้วแล้วนะคะ และนั่นก็คือ 20 คำถามนะคะสำหรับ question นะคะของเราแล้วก็อันนี้ก็คือจบแล้วนะคะสำหรับ TOEIC ในชุดที่ 9 นะคะคุณก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ดูบ่อยๆนะคะ สะสมคำศัพท์ไปบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็เก่งเองเนาะครูพิมพ์ก็ฝากเอาไว้ด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบ TOEIC นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย